สวัสดีครับ Stick War Legacy ภารกิจที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม และ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ภารกิจที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พาลูกปั้นฝั่งตรงข้ามเล่นกันในโหมดโกลัด เริ่มต้นด้วยตังค์ ห้าพัน ทั้งสองฝั่งเริ่มต้นด้วยยักษ์และสเปตอนเล่นแบบ insane ถ้าแพ้ค่อยกลับมาใช้ skin นะครับ โอเคครับผมทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวพี่อาร์มจะเริ่มด้วยสเปียตอนนะครับเอาสเปียตอนไปโยนหอกใส่เขา สร้างเจเวตมาสามคนสเปียตอนมีสามแล้วนักธนูอีกหนึ่งครับสร้างนักธนูมาให้มันครบๆไปงั้นแหละครับผม ถ้าดวงดีพี่อาร์มจะโยนเวทเอ้ยโยนหอกใส่เขาได้อ่านี่คือดวงดี โอเค เล่นมาเป็นสิบรอบนี่โยนหอกไม่เคยโดนเขาเลยนะครับผม อ่ะลุยกันต่อทีนี้ก็ ลดเลือดคนยักษ์ครับพยายามลดเลือดเขาให้ได้ ไม่โดนเลยโธ่ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรครับทีนี้เราจะได้เปรียบจอมเวทเขาหนึ่งคนแต่เสียเปรียบสเปียตอนนะเพราะว่าสเปียตอนเราน้อยกว่านะครับแต่ตอนนี้ยักษ์เขาก็ยืนล้ำหน้ามาแบบนี้นะ ถ้ายักษ์ยืนล้ำๆแบบนี้เราก็มีโอกาสโจมตีโดนยักษ์ไปเรื่อยๆนะครับ คือขอยังไงก็ได้ขอให้จอมเวทเขาตายไปก่อนสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่เหลือเราค่อยว่ากัน จะแพ้ชนะก็อยู่ที่ว่าเราเอาคนยักษ์เขาได้ไหมถ้าเอาคนยักษ์เขาไม่ได้เราก็แพ้อยู่ดีต้องเอาจอมเวทให้ได้ก่อนหนึ่งคนแล้วก็เอาคนยักษ์ให้ได้นะครับสเปียต้นสเปียต้นฝั่งนู้นอ่ะช่างมันไร้สาระสเปียต้นไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาก็ได้ข้ามข้ามไปตีจอมวงจอมเวทเลยก็ได้ครับ โอเค ทีนี้ก็ โอ้โหเดี๋ยวจอบเดี๋ยวแล้วสเปียต้นมันไล่เราอ่ะต้องเอาสเปียต้นไอ้ตัวเนี้ยที่มันขวางเราตรงเนี้ยให้ลงก่อน แล้วเราค่อยๆแซะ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 ไปหาจอมเวทเขานะครับ บึชโอเคมีล้มไปบ้างจอมเวทเอาจอมเวทเขาให้ได้ นั่นแหละ โอกาสมาละโอเคไอ้พวกสเปียตอนตายไปก่อนทีนี้ทีนี้ทีนี้หาจังหวะครับ ต้องเอาจอมเวทเวทเรามันไม่มันบึ้มไม่ถึงจอมเวทเขาว่ะ เฮ้ยเวทเราบึ้มไม่ถึงแต่ยักษ์ตีถึง <laughs> โอ้โหเดี๋ยวกัน <laughs> ยักษ์ โอ พี อ่ะไหนไหนใครบอกว่ายักษ์ไม่ใส่ skin ไม่เก่งครับพี่อาร์มนี่แหละพูด จริงๆมันไม่เก่งจริงๆนะนี่คือเล่นรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้พี่อาร์มเล่นภารกิจนี้แพ้หลายรอบมากนะครับ แต่คราวเนี้ยมีสิทธิ์ชนะละ ทีนี้เอานักธนูยิงหัวจอมเวทเขาครับโชแมน แม่นถูกจังหวะถูกเวลาเวลาแบบนี้คือดีมากครับตอนนี้เขาไม่มีจอมเวทแล้วสเปียตอนไม่มีแล้ว เหลือคนเก็บแร่แล้วก็ minion เล็กๆน้อยๆยิงยัดหน้าเข้าไป อ่ะถอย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 มายิงยัดหลังด้วย ตัวตัวเหรอเพื่อนได้เดี๋ยวจุกให้ดู จุกหลังยิงหน้าจุกหน้ายิงหลังทึบเรียบร้อย แต่อย่าทำบ่อยนะเพราะว่าเราจะโดนยัดหน้าแบบนี้นะครับหน้าจะสั่นหน่อยๆอีกแล้วเหรอโอเค เฮ้ยวันนี้พี่อาร์มยิงธนูแม่นว่ะใช้ได้ใช้ได้ เขากลับบ้านนะครับเพราะว่าเราเอาธนูมายิงเขาต้องเอาซอสวาตีเท่านั้นครับเขาถึงจะไม่กลับบ้านนะเดี๋ยวดูนะมันไม่กลับจริงๆนะเนี่ยโดนธนูยิงดอกนึงอะกลับบ้าน แต่ถ้าโดนซอสวาตีอะไม่กลับว่ะ จริงๆมันก็เป็น mechanic ของเกมเนี่ยเนาะคือแบบ เอ ไอ มันกลัวพวก นักธนูมากกว่าซอสวาดเพราะเขาคิดว่าซอสวาดน่าจะจัดการง่ายอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆซอสวาดเนี่ยโคตรแสบเลย อืมตายไปทีนี้เอาคนเก็บแร่เขาให้หมดแหละพอคนเก็บแร่เขาหมดเสร็จปุ๊บทุกอย่างจะง่าย ซอสวงซอสวาดนี่คือไร้สาระครับ ไม่มีประโยชน์ คนเก็บแร่เนี่ยของจริง หายไปอีกหนึ่งโอเคครับพอ unit คนเก็บแร่เขาน้อยนะครับเขาก็จะสร้างแต่คนเก็บแร่เขาก็จะไม่สร้าง unit ทหารแล้วเดี๋ยวคนเก็บแร่เขาหมดปุ๊บเงินในสต็อกเขาหมดปุ๊บในคลังหมดปุ๊บทุกอย่างก็จบ เราก็น่าจะสามารถเอาชนะศึกนี้ได้แบบง่ายดาย ซะที่ไหนเราเพราะว่า โหเล่นเป็นสิบรอบกว่าจะชนะ พยายามหาวิธีชนะแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินอะไรเงี้ย มันก็ชนะนะ ชนะไปสองสามรอบอยู่เหมือนกันแต่ก็แพ้เป็นสิบไง โอกาสชนะด้วยด้วยไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนี่คือน้อยมากนะครับจุดหลักๆเลยก็คือเราต้องเราต้องเอาจอมเวทเขาให้ได้ก่อนแล้วก็ยักษ์อ่ะ จะต้องอยู่หน้ากองกำลังของเขาถ้ายักษ์ไม่อยู่หน้าไปอยู่ข้างลงข้างหลังเนี่ยเราจะปาหอกไม่โดนลดลดเลือดเขาไม่ได้ แล้วเวทเราอ่ะก็จะไม่โดนยักษ์คือมันต้องหลายเงื่อนไขหน่อยอะครับถึงจะถึงจะไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินและชนะอะไรเงี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้เราก็น่าจะชนะเขาได้โดยง่ายแล้วล่ะครับ อ่าเนี่ยการตีตีมันไป ถ้ามันตีคนเก็บแร่ร้อนอ่ะ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวก็สร้างได้ จบละทีนี้เอานักธนูไปครับเอานักธนูไปไม่ใช่อะไรคือเราคือตอนนี้เขาจะส่งมาแต่ซอสหวานละพอซอสหวานเขาออกมาใช่ไหมเราก็จะเอาธนูยิงนั่นเองนะเนี่ยแหละยืนอยู่อย่างเงี้ยแหละทูซีทูซีกันไปครับมาละมาละมาละอุ้ยโอ้โดนขาว่ะ อ่านี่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 มาละมาละเนี่ยเนี่ยเขาก็จะส่งมาแบบเนี้ย เราก็จะยิงธนู สบายๆทำไมไม่โดนหัวครับ เอาสามดอกไม่โดนหัวเลยเออโดนละ เนี่ยอะไรแบบเนี้ย วนเวียนไปเรื่อยครับจนกว่าจอมเวทเราจะเยอะแล้วเดี๋ยวพอจอมเวทเราเยอะเราก็ค่อยโจมตีเขาทีเดียวเลยให้จบนะครับ อ่ะเนี่ยยิงธนูแก้เบื่อไปครับตอนนี้เราก็ได้จอมเวทพอสมควรละ population สามสิบเจ็ดเต็มห้าสิบนะครับตอนนี้ โอเคจอมเวทคนสุดท้ายครับพร้อมละทีนี้ก็ที่เหลือก็เอาเงินไปลงกับซอสวาดแล้วสั่งบุกเลยครับ ลุยไอ้นักธนูเราคนนี้เนี่ยยิงป้อมเนี่ยจนเลือดเนี่ยจะลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ลดไปประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการจากการเอาลูกธนูมาแซะแซะป้อมครับผมอ่ะทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ end game จอมเวทเรามาละมีจอมเวทอยู่เจ็ดคน ไม่ใช่เจ็ด หกคนอ่าหกมาหาจอมเวท บึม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 เรียบร้อย ของเขามาเป็นคนยักษ์สามตัว อ่ะ ไม่มีปัญหาสู้ได้ครับ เพราะเขาไม่มี unit อื่นมาเลย มีมาแต่คนยักษ์ เราถอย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 หน่อยนึง เดี๋ยวเอาคนเก็บแร่ให้หมดก่อน จะได้ไม่มีตัวแชร์ damage จะได้โดนคนยักษ์แบบเน้นๆ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมยักษ์มันไม่กลับบ้านครับ นี่มันกะจะเอาเรายันหน้าบ้านเลยเหรอ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนเกินไปแล้ว โอเค ไม่มีปัญหาสู้เลย เรามีคนเก็บแร่อยู่เยอะนะครับ เราสามารถให้คนเก็บแร่แทงได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมั้ง ตรงนี้ ยักษ์ก็จะตายหมดแล้วนะ พอยักษ์เขาตายหมดปุ๊บเราก็โล่งครับ หน้าบ้านก็โล่ง เราก็จะเอาจาเว่ไปบึ้มบ้านเขาให้จบสักที ยักษ์ตัวสุดท้าย โอเค เรียบร้อย end game จบได้ ล้างบางกองทัพมันให้เรียบร้อย ถล่มมันให้เละครับผม อ่า แล้วก็จบเกมได้ บึ้ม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 เรียบร้อย สิบสองนาทีสิบเจ็ดวินาทีครับ มันช้าตรงเรารวบรวมกองกำลังเนี่ยแหละ อ่า ประมาณนั้นประมาณนี้ ต่อไปก็หนึ่งเก้าสี่เนาะ ภารกิจที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เจอกับซิโนโฟน แม่ทัพซิโนโฟนมาอีกแล้ว แล้วก็เจอกับเบอร์เลนเฟรมฟีเดอร์นะครับ ยื้อเอาไว้จนกว่า elite group ของสเปตอนจะมานั่นเอง elite group สเปตอน อย่างนั้นหรือของฝั่งเขาเป็น skin ลาวานะครับ ซึ่งมันสะท้อน damage การที่เราจะไปไปตีคนเก็บแร่เขาเนี่ยก็ต้องคิดดีๆ อย่างในซอสหวานเราสักคนหนึ่งก็ต้องฆ่าคนเก็บแร่เขาได้สักสองตัวอะไรเงี้ยถึงจะคุ้ม หนึ่งที สองที โอ้โห สองที โอเคตายไปหนึ่งครับ เรานะตาย มีคนเก็บแร่อีกหนึ่งคนที่เราต้องฆ่าคือไอ้ตัวนี้ ตายไป ทีนี้ก็ปาหอก โดนสักตัวไหม โดนใครครับ โดนคนเก็บแร่ไม่โดนซีโนโฟน เราต้องการซีโนโฟนเท่านั้นนะครับ ถ้าเราฆ่าซีโนโฟนได้ทุกอย่างจะง่าย แต่ตอนนี้เราฆ่าเขาไม่ได้ ทุกอย่างจะยาก แล้วกองกำลังเขานี่คนเก็บแร่นี่ฟื้นอย่างไว เออถอยหลังกลับบ้านไป เราตีหนึ่งที ไม่โดนครับ โดนใครก็ไม่รู้ เปลี่ยนตัว เอาไอ้นี่ออกมา เพราะไอ้ตัวนั้นปล่อยตายไปแล้วกัน มาแล้วครับ มาแล้วครับ เขาก็มา เราก็มา กลับบ้านไป นั่นแหละ ขอซอสบอร์ดสักคนหนึ่งได้แหละ แต่เขาไม่ตาย แต่อันดับแรกขอคนเก็บแร่เขาสักคนหนึ่งก่อน แล้วค่อยออกมาป่วนเขาอีกที อีกละลอกครับ เรามาเป็นละลอกละลอก เนี่ย แบบนี้แหละ อีกทีนึง เราจะได้คนเก็บแร่คนนี้ ชึบเต โยนหอกใส่มัน คราวนี้มันสู้เราเว้ย ตัวนี้โยน อืมแปดร้อยเน้นๆ เริ่มต้นเกมได้สวย ใช้ได้ แล้วเราจะเอาคนเก็บแร่มันอีก คนเก็บแร่มันก็ยังห้าตัวเหมือนเดิมนะ จำนวนไม่ได้ลดลงเลยนะครับ เพราะว่าเราฆ่าเขาได้ช้า เพราะว่าเขา เข้าหาเราตลอด เล็งเซโนโฟนเท่านั้นครับ ตาย สี่ร้อยหายจบ เซโนโฟนตายที่เหลือเอา เอา เอา เอาจอมเวทสู้ครับ จอมเวทจะไม่โดนสะท้อน damage ถึงแม้ว่าเขาจะโจมตีเป็นกลุ่มก็ตามที หนึ่งทีก่อนตายไป เขาจะกลับบ้านไหม ไม่กลับครับคราวนี้ ถ้าไม่กลับเราน่าจะ โจมตีได้สบายใจ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่หรอก เพราะว่าซอสวาดเราตาย อ่ะ คราวนี้เขาไม่หนีแล้วครับ โอ้หนีวะ หนีก็หนีไป เอาล่ะ ดูฝั่งนู้นซิ เขาจะยังไงกับเราครับ หันหลังไหม หันหลังไหม หันหลัง หันหลังก็โดน ถ้าอย่างนี้เราจุกสบายแล้วครับ เพราะเขาจะไม่ทำอะไรเรา เขาจะใจดี นั่นแหละ ทีนี้ก็ค่อยๆฆ่าเขา อย่าอย่าอย่าหันหลังไปนั่นแหละ ดีมาก บอกให้หันก็หัน พวกนี้เป็นคนดี จริงๆ พวกนี้ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่เป็น ผู้ดี โอเค ผู้ดีเหรอ เหมือนเป็นคนนิสัยดียังไงไม่รู้ ยิงเวทเน้นๆ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครก็ได้มาช่วยเราหน่อยดิ จอมเวทก็ ก็จุกได้นะครับ แต่ว่า จุกลำบากนิดนึง เออ โดนเข้าไปก่อน จบเกม มันจบแล้วล่ะเพื่อน ถอยหลังกลับมาหน่อย ถอยดีไหม ไม่ต้องถอยละ ลุยเลย อืม ทับหน้าหาย ทีนี้ก็เหลือคนยักษ์เนาะ โอ้จริงๆก็ควรถอยหน่อยนะ คนยักษ์มันจะตีโดนเรานะครับ คงไม่ต้องปาเวท เอ้ย คงไม่ต้องโยนหอกใส่ มั้ง เออ ไม่ต้องโยนหอกหรอก เมื่อกี้โยนไปแล้ว ลองโยนดูแล้วครับ เขาสะท้อน damage โหดเหลือเกิน แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วล่ะ จอมเวทตั้งสี่คนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนด้วย ประเด็นคือว่าเขาก็มีจอมเวทว่ะ จอมเวทเพิ่มอีกสองคนเด้ เราถอยออกมานี่คือแค่เอาให้ตัวเองปลอดภัยเฉยๆ แม่แต่เราไม่สามารถจะสู้ชนะเขาได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเนาะ แต่ช่างมันเถอะ เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ safe safe เกิดไม่ชนะขึ้นมาแล้วโดนสวนกลับนี่ก็อาจจะจุกได้ minion เราก็มีแค่นั้นแหละ จุ๋มจิ๋มไม่ได้อัพมามันก็จะเศร้าๆหน่อย มีกันแบบนิดเล็กๆน้อยๆเหงาหงอย บึ้มเวใส่ พี่อาร์มคงไม่เสี่ยง เข้าไปลึกกว่านี้นะครับ เพราะเดี๋ยวยักษ์มันตีเราเจ็บ เอาแค่เนี่ยตื้นๆแค่นี้ก็พอไม่ต้องสืบเข้าไปลึกมาก ไม่ต้องเอาจอมเวทเขาหรอก พอยักษ์ตายปุ๊บจอมเวทเราก็จะได้เองนั่นแหละ เอวังมันก็เป็นประการราชนีครับ จอเวทไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองต้องมีคนแทงให้ต้องมีคนกันให้แล้วเขาทำ damage ข้างหลังนั่นเอง มันก็เป็นประการราชนี โอเคก็จบไป เรียบร้อยหนึ่งแปดสี่เอาละครับผมและนี่ก็คือเกม Stick War Legacy นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ใน Stick War endless dead ไม่รู้จักจบตายนั่นเองสำหรับนี้พี่อาร์มซิมเมอร์ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม